นายอำเภออุ้มผางรับตัวแม่บ้านดาราดังเข้ากักตัว ตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานจากอำเภออุ้มผางจังหวัดตากว่าจากกรณีข่าวแม่บ้านดาราหนุ่มแมทธิวดีนที่ออกมาบอกกับสื่อสาธารณะว่าตนเองได้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ล่าสุดพบว่าแม่บ้านประจำครอบครัวของดาราหนุ่มแมทธิวดีนซึ่งทราบภายหลังว่าเป็นผู้อยู่อาศัยในพื้นที่หมู่บ้านเขตตำบลหนองหลวงอำเภออุ้มผางหลังเกิดเหตุได้เดินทางกลับมาในพื้นที่บ้านพักของตนเองล่าสุดนายภัควัฒน์ขันธหิรันนายอำเภออุ้มผางแจ้งว่าเคสแม่บ้านดาราหนุ่มแมทธิวดีนเดินทางกลับบ้านมานั้นทางโรงพยาบาลอุ้มผางรับทราบแล้วมีการส่งทีมสอบสวนโรคสาธารณสุขอำเภออุ้มผางได้ลงพื้นที่สอบสวนโรคนำผู้ป่วยต้องสงสัยโควิด -19 มายังโรงพยาบาลอุ้มผางเพื่อเก็บตัวอย่างส่งตรวจแล้วทำการกักแม่บ้านรายนี้เป็นเวลา 14 วันรวมทั้งส่งผลเลือดไปตรวจยังจังหวัดพิษณุโลกหากผลออกแล้วจะแจ้งให้ทราบส่วนสามีและครอบครัวทางโรงพยาบาลได้รับไปดูแลพร้อมทั้งชี้แจงให้ชาวบ้านทราบเพื่อลดการตื่นตระหนกรวมทั้งทีมสาธารณสุขจะทำการตรวจและควอรันทีนกักตัว 14 วันอีกด้วย